New Professional Audio นะครับผมหูอื้อหมดแล้วครับผมบุ้มบุ้มบุ้ม ครับ สวัสดีครับผม DIY สายทานซาวด์ครับผมเพื่อนๆครับ นำเอาครับผม PM ครับผม New Professional Audio ครับ ก็ สวัสดีวันสงกรานต์ครับผมนะฮะวันนี้ก็เป็นช่วงวันไหลนะครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆครับผมนะฮะ สนุกสนานในวันสงกรานต์น่าจะ คลึกครื้นกันนะครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงวันไหลครับผมก็ ไหลพระประแดงนะ ก็ ชลบุรีนะครับผมนะพัทยามั้งครับนะฮะ วันนี้ผมก็เอานำเอาปรีแอมครับเพื่อนๆครับผมนะปรีแอมแยกซับอิสระครับผมตัวนี้เป็นของ New Professional Audio ครับผมนะฮะก็เล่น USB ได้ครับผมเพื่อนๆนะฮะ ใช้ไมค์ได้ 2 ตัว USB SD card ได้ครับผมนะฮะเชื่อมต่อบลูทูธ 5.0 ครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะใช้ไมค์ก็ได้ 2 ตัวครับผมไมค์1ไมค์2นะฮะเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมครับผม Echo Delay ครับผม balance ซ้ายขวา master หลักนะฮะตัวนี้ผมเอาไว้นี่ครับผมนี่ 11 นาฬิกาครับผมนะฮะ ก็มีเสียง low ครับผมเสียง sub ครับผม mid low ครับผม เสียงกลางเสียงแหลม แล้วก็ volume เปิดครับผม ส่วนเพื่อนๆเสียบ แจ็ค 6.35 มิล นะ ก็เอาตัวนี้ออกหมดเลยครับผมเด้งออกหมดเลยครับผมทั้งสองปุ่มเลยครับผมนะเด้งออกหมดเลยครับผมนี่ เด้งออกหมดเลยทั้งสองปุ่มครับผมนี่ ถ้าเราใช้บลูทูธนะฮะ ปุ่มติด volume ครับผมกดเข้าครับผมนะนี่ ก็จะเชื่อมต่อกดหาคำว่า BT นะจะขึ้นหน้าจอคำว่า BT ครับผม เพื่อนๆครับผมมาด้วยกราฟ Power Amp ครับผมเพื่อนๆที่อยากจะประกอบครับผม ตัวนี้ 1,200 วัตต์ครับผมก็ข้างละ ผมวัดดูก็ 640 วัตต์นะฮะข้างละ 640 วัตต์ที่ 4 โอห์มคือของ 2 ดอกครับผมนะ 640 วัตต์ 640 วัตต์นะฮะ เพื่อนๆครับผมนะ ถึง 700 นู่นแหละครับผมแต่ถ้าเราลงที่ 3 2.6 โอห์มหรือ 2 4 โอห์ม2 โอห์มเนี่ย มันได้ถึง 800 วัตต์ต่อข้างเลยนะครับผมนะเพื่อนๆครับผมเพราะว่าหม้อแปลง 12 แอมป์เนี่ย 1,500 VA นะครับผมใช้หม้อแปลง 12 แอมป์ 65 0 65 Rectify ออกมาก็ได้ 92 93 นะครับเพื่อนๆครับผมใช้ capa หมื่นไมโคร 4 ลูกครับผมเพื่อนๆตัวนี้นะนี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ครับผมแต่บอร์ดได้ใช้แค่ 2 ชั้นครับผมนะฮะเพื่อนๆอยากให้มุบปุ๊บนุ่มๆขึ้นก็เล่น 3 ชั้นนะฮะพอได้อยู่นะฮะน้ำเสียงแตกต่างกันแน่นอนครับผม 2 ชั้นกับ 3 ชั้นนะส่วนมากจะเน้นขับแหลมครับผมซิบซิบซิบนะให้มันจัดจ้านนะครับผมไม่ให้มันหน่วงแบบเป็นเสียงใหญ่มากนะฮะในสายผมที่ชอบนะ แล้วก็ราคาก็จะเบาลงมานิดนึงนะเพื่อนๆครับผมนะแต่ถ้าเราใช้ 3 นิ้วโหมดได้ 3 นิ้วนะฮะบอร์ดได้ 3 นิ้ว <laughs> บอร์ดใน 3 ชั้น ผมก็พูดผิดไปนิดนึงครับบอร์ดได้ 3 ชั้น มันก็จะน้ำเสียงมันโอ้จะโตขึ้นนิดนึงนะฮะมาพร้อมกับตัวล่างครับผม ตัวนี้ใช้กล่องเดี๋ยวผมเพื่อนๆน่าจะสงสัยครับผมตัวนี้ตัวบนครับผมมัน200 วัตต์ใช้กล่อง 3.5 นิ้วครับผมนะฮะลึก 16 นะฮะเพื่อนๆครับผมลึก 16 นะฮะมีผมใช้พัดลมตัว 2 ตัวนะฮะเป่ามาด้านหน้าครับผมนะเพราะว่ามีรูเต็มอยู่นะไม่มีปัญหาแล้ว แล้วก็ soft start soft start soft start ของหม้อแปลง 1 ตัวครับผมนะฮะเพื่อนๆครับผมตัวนี้ 3.5 นิ้วลึก 16 นะฮะเพื่อนๆครับผมนะร้าน GM Transtech นะฮะเพื่อนๆผมแนะนำเลยนะฮะปลอดภัยนะสบายใจครับผมนะเคลียร์กันรู้เรื่องครับผมพูดภาษามนุษย์เรานี่รู้เรื่องกันครับผมนะเพื่อนๆครับผมส่วนตัวล่างครับผมนะกล่อง 4.2 ครับผมนะก็โตขึ้นมานิดนึงนะถ้าเพื่อนๆมีกระตังก็ผมแนะนำใช้ 5.2 ดีกว่าครับผมก็จะขึ้นมานิดนึง 1 นิ้วครับผมนะ 5.2 เราจะใช้พัดลม 4 นิ้วดีครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะถ้าเราเล่นโหดๆเนี่ยพัดลม 4 นิ้วมันก็จะช่วยระบายความร้อนดีขึ้นครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะฮะตัวนี้ 4.2 ลึก 20 ครับผมนะความลึก 20 นิ้วครับผมนะของกล่องนะฮะก็หาซื้อได้เลยครับผมร้าน GM Transtech ครับผมนะฮะพี่ขันธนัทครับผมบ้านหม้อเช่นเคยครับผมแนะนำครับผมไว้วางใจได้ครับผมนะครับเพื่อนๆนะผมแนะนำครับผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยครับผมอยากให้เพื่อนๆเราครับผมได้ไปสั่งซื้อกันครับผมแบบความสนุกสนานของเรานี่แหละครับผมเพื่อนๆนะฮะเพื่อนๆครับผมนะมีหลากหลายหน้าตาครับผมชอบไฟตรงไฟเฉียง ไฟสี่แถว หรือไฟแบบไปดูได้ครับผมสอบถามได้ครับผมเพื่อนๆครับผมกล่อง 3 จุดหรือจะ 2นะ 1U นั่นแหละครับผมนะ 2.5 นิ้วนะ 2.2 2.5 นั่นแหละครับผมนะ 1U ครับผมมีเหมือนกันครับผมนะ 3.5 4.2 5.2 นะครับผม 6.2 ก็ไปดูครับผมความลึกก็มีหลากหลายเพื่อนๆครับผมนะฮะส่วนตัวนี้นะครับใช้หม้อแปลงครับผมนะ EI นะครับผมไม่ใช่ C core นะครับผม EI 15 แอมป์ครับผม 2 ลูกครับผมนะฮะ15 แอมป์ก็ VA ก็ 2,000 VA นะครับผม 15 แอมป์ครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับ การพันของร้านค้าครับผมแต่ความเป็นจริงก็ 15 แอมป์ก็ 2,000 VA ครับผม 25 แอมป์20 แอมป์ก็ 2,500 VA ครับผม 25 แอมป์ก็ 3,000 VA ครับผมเพื่อนๆนะฮะ 30 แอมป์ก็ 3,500 VA ครับผมนะฮะเพื่อนๆนะฮะ ตามสเต็ปตามสเปค นะฮะแต่ตัวนี้ใช้ 2 ลูกครับผม 15 ใช้ 2 ลูกครับผม ขนานกันครับผมไม่ได้อนุกรมนะครับผมขนานนะแต่ใช้ capa ฝั่งละ 12 ลูกครับผม capa ครับผมหมื่นไมโคร100โวลต์12 ลูกครับผมเพื่อนๆตัวนี้นะ soft start 2ตัวครับผมแน่นเหมือนกันครับผมเจ็บลงไม่ได้นั่นแหละครับผมนะ soft start 2ตัวครับผมนะป้องกันลำโพง 1 คู่นะ ใช้ทรานซิสเตอร์ฝั่งละ 16 ครับผมเพื่อนๆครับผมนะใช้ทรานซิสเตอร์ฝั่งละ 16 แต่ตัวนี้ผมใช้บอร์ดได4ชั้นครับผมนะ บอร์ดได4ชั้นแล้วก็ ใช้ sink ท่อครับผมพัดลมฝั่งละ 2 ครับผมฝั่งนี้ 2 ฝั่งนี้ 2 ครับผมนะเพื่อนๆนะครับผมนะก็ถือว่าพอได้นะครับผมเพื่อนๆนะก็เข้าไป ชมได้ครับผมผมว่าผมได้ทำไว้อยู่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับผมนะน้ำเสียงนึบนะเพราะ หม้อแปลง มันจะทำกำลังมาเต็มที่ตลอดนะครับผมเพื่อนๆครับผมหม้อแปลงครับผมนะ เต็มที่ตลอด อาจเข้า capa ตลอดครับผมนะ capa เยอะมันก็บุ้มบุ้มบุ้มดีครับผมนะเหมือนกับรถยนต์นั่นแหละครับผมนะไฟเก็บประจุเยอะมันก็สามารถดึง stroke ของน้ำเสียงได้แต่ switching ต่างกันครับผมนะเล่นแรงขนาดไหนมันก็จะผลิตขึ้นมา เสริมทับเสริมทับเรื่อยๆครับผมนะเพื่อนๆแต่ตัวนี้มัน ผลิตตลอดครับผมนะหม้อแปลงครับผมผลิตตลอดครับผมนะ มาตลอดเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมแต่ switching ไฟตกเล่นได้ครับผมนะ170 180เล่นได้ครับผม switching แต่ตัวนี้เล่นไม่ได้นะครับผมถ้าไม่220เล่นไม่ได้นะครับเพื่อนๆครับผม200ปุ๊บเนี่ยเล่นไม่ได้ครับผม เลยครับผมไฟไม่พอนะฮะเพื่อนๆครับผม ไม่ถึงนะฮะนี่แหละครับผมน้ำหนักก็หนักครับผมโอ้โหหนักมากครับผมเพื่อนๆนะ ยกคนเดียวเนี่ยถ้า ไม่เอาตัวเรา ไม่เอาตัวเรานะฮะ ไม่เอาตัวเราช่วยด้วยเนี่ยยกแทบคนเดียวไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับผมแต่ โอ้หนักหนักหนักมากเลยครับผมนะเพื่อนๆนะ ราคาก็พอๆกับ switching นั่นแหละครับผมนะหม้อแปลงก็ เดี๋ยวนี้นะผมมาดูน่าจะ 2,000 กว่านั่นนะมั้งครับผมว่า15 แอมป์ครับผมนะฮะในโลกออนไลน์หรือเข้าไปถามร้านพี่ขันธนัทครับผม GM Transtech บ้านหม้อได้นะเพื่อนๆครับผมนะก็มานำเสนอเพื่อนๆครับผมเพื่อนๆนี่ครับผมเจตนาของเอาปีครับผมมาให้เพื่อนๆนี่แหละครับผม 1,125 บาทนะครับผม ปรีแอมป์แยกซับอิสระ New Professional Audio นะครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะเดี๋ยว มาฟังเสียงกันเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้มันช้า ยาวนานครับผมเดี๋ยวผมเปิดครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะ เปิดสวิตช์เลยนะมาฟังน้ำเสียงกันครับผม นะ ว่าจะเป็นเช่นไรครับผมนะสำหรับ ปรีแอมป์ครับผม เสียงแหลมก่อนครับผมนะเสียงแหลม มีแยกนะครับผมกลางกับแหลมแยกออกจากกันนะครับผมนะ เราสามารถลดได้ เราสามารถเพิ่มได้ นะฮะเราสามารถลดได้ครับผมแรงมากลดได้ครับผมตัวนี้เสียงกลางครับผม แยกจากกลางแยกจาก เสียงแหลมเลย ติด mid นึงครับผมติด mid low นิดนึงครับผมนะเพื่อไม่ให้มันแห้งครับผม ที่ผมแนะนำเพื่อนๆนั่นแหละครับผมนะเราแยก นะ ปรีแอมป์ฝั่งหนึ่งเสียงแหลมฝั่งหนึ่งเสียงกลางฝั่งหนึ่งเสียงแหลมครับผม sub ก็ ด้านหลังเลยครับผมนะฮะเพื่อนๆครับผม sub เอาด้านหลังครับผมนะนุกหนานแน่นอนนะ ไปฟังกันเลยครับผมนะเสียงแหลม เสียงกลาง ตัวล่าง sub ครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมเปลี่ยนเพลงก่อนครับผมแป๊บเดียวครับผมเพื่อนๆนะ ครับผมฟังนะครับผมเพื่อน
一叶扁舟，渔火东渡，无数微尘，又到天边，等等
ฟังจนหูขนหัวลุกเลยครับผมเพื่อนๆ <laughs> โอ้โห
星辰蓝天，明月作伴，嗡嘛呢叭咪吽，嗡嘛呢叭咪吽，嗡嘛呢叭。
ถ้าเราแยกกันครับผมเพื่อนๆครับผมบอกเลยนะถ้าเราแยก เสียงกลางกับเสียงแหลมมันเพิ่มได้นะครับผมเพื่อนๆครับผมนะมันเพิ่มได้ครับผมนะเพิ่มจาก preamp ของเราก็ได้ครับผมมาเพิ่มที่ power amp ก็ได้ครับไม่จำเป็นต้อง เปิดสุดหรอกครับผมหูเรานี่แหละครับผมหูเทพนะแต่ถ้าเราเล่นแบบพวก ดิจิตอลเนี่ยต้องเปิดสุดครับผมเพราะเขาตั้งไว้นะปรับยากครับผมตัวนี้ อนาล็อกเราปรับเลยครับผมถูกใจเราชอบแบบไหนก็เล่นเลย
微微
ปรับยากนะครับผมนะเสียงชัดกับเสียงซิปเนี่ยมันต่างกันนะครับผมเสียงซิปยังไงก็ได้ครับผมซิปซิปซิปแต่มันอั้นครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะถ้าเราซิปซิปมากมันเสียงมันอั้นนะครับผมให้มันเสียงแหลมมันชัดๆนะฮะดีครับผมนะแต่ไม่บาดหูนะฮะเพื่อนๆไม่บาดหูนะฮะ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงเอาเพลงสไตล์เพลง แดนๆดูครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะหนักๆนิดนึงครับผมนะเพื่อนๆครับผม ครับก็มาฟังกันเลยครับผมนะหนักๆขึ้นมานิดนึงฮะเพื่อนๆ โดนใจถูกใจแน่นอนครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะประกอบนะฮะแนะนำก็หม้อแปลงครับผมชอบความหนักนะฮะเพื่อนๆครับผมน้ำหนักด้วยครับผมแล้วก็เสียงก็ถือว่าใช้ได้ครับผมนะเพื่อนๆครับผมบุ้มบุ้มบุ้มนุ่มๆแบบ แน่นๆนะครับผมนะ หม้อแปลงครับ แนะนำนะครับผมเพื่อนๆครับผมสำหรับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมเพื่อนๆครับผม New Professional Audio ครับผม 1,125 บาทครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok ครับผมเพื่อนๆครับ ถูกใจแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผมหนักแน่นแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม เราปรับเรียบร้อยหมดแล้วครับผมเราชอบแบบไรเราปรับเรียบร้อยครับผมนะเราก็มาหมุนตัวเดียวนี่แหละครับผมในสุดท้ายครับผมนะ หนุกหนานแน่นอนครับผมกับ ปรีแอมป์แยกซับอิสระนะครับผมตัวนี้นะครับ 1,125 บาทนะครับผมมีโค้ดส่วนลดและก็โค้ดส่งฟรีนะครับผมปกติก็ 1,250 บาทครับผมนะฮะเพื่อนๆ New Professional Audio นะครับผมหูอื้อหมดแล้วครับผมบุ้มบุ้มบุ้ม <laughs> หลังคาลั่นๆนะครับผมเพื่อนๆครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ครับผมนะฮะ DIY สายทานซาวใน TikTok นะครับผมพออยากให้เพื่อนๆในโค้ดส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีครับผมถูกใจโดนใจครับผม3วันถึงบ้านเก็บเงินปลายทางครับผมนะฮะสินค้ามีปัญหาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เพื่อนๆครับทันทีครับผม New Professional Audio นะครับผมเพื่อนๆครับ ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะประกอบก็แนะนำเลยครับผมหม้อแปลงครับผม65 0 65เลยนะครับผมหรือคาร์ดีอะไรประมาณนี้เพื่อนๆครับผมแต่ เน้นๆครับผมหม้อแปลงก็โอเคครับผมนะฮะหม้อแปลง EI C Core นะฮะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเล่นเลยครับผมนะ6 65 0 65นะฮะเพื่อนๆครับผมเต็ม steam ที่เขาขายกันนะครับผมนะเพราะว่าไม่ให้เกิน100นะฮะ92 93นะฮะใช้คาปานะฮะหมื่นไมโคร100 โวลต์นะประมาณนี้ฮะถ้าเราหนักๆก็จ้างนะให้เขา สั่งเขา พันให้นะครับผมต้องการหนักๆครับผม80 0 80 90 0 90อะไรประมาณนี้ต้องสั่งพันนะฮะ ที่ร้าน GM Transitec ได้เลยครับผมเพื่อนๆครับผมนะฮะ ถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมแต่เพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับผม ปรีแอมป์แยกซับอิสระครับผม New Professional Audio ครับผม 1,125 บาท ที่ DIY สายทานซาวนะครับผมเพื่อนๆครับผมมีโค้ดส่วนลดแล้วก็โค้ดส่งฟรีครับ
ไม่ทำอะไรเลยก็พูดกูจะดีผมลุกมาคุยว่าผมว่าต่ำว่าโตไม่รักบุรีเพลงไทยเพลงงานกาชาติมาต่างจังหวัดร้องต่างจังสีมอไซค์กันหัวฉันแล้วฟังแล้วรำคาญอะไรครับเนี่ยดูไม่เท่ไม่แพงไม่รวยครับที่เป็น ใจไอ้ไว้อยากฟังออกไปก็คุยแก่แข็งนั่งพินคุยคุยดีแต่ปากไม่ทำไม่ลุยสวยที่หน้าสีคุยฟังเพลงผมจะที่คุยคุยฟังแล้วดูแบบคุยคุยแดกกันน้ำเพื่ออะไรกันคุยได้จะลิกเกินว่าโคนเอ็มไงวะพี่บูลลี่ทำไมครับ ทำไมโซโหโอ้โหกระจังวะ สูงส่งเหลือเกินนะโอ้โหแม่งเทสดี ฮัลโหลระดับ
หรือเพื่อนๆต้องการประกอบนะครับผมก็เข้าไปชมคลิปได้นะครับผมด้านในนะครับผมหน้าด้านในผมก็ทำคลิปเอาไว้ในการประกอบ power amp ให้เพื่อนๆได้ ชมกันอยู่นะครับผมแนะนำแนวทางนะครับผมเพื่อนๆครับผมแนะนำแนวทางครับผมเพื่อนๆครับในการประกอบ power amp ครับผมที่ DIY สายทานซาวด้านในเลยครับผมเพื่อนๆเพื่อนๆชื่นชอบ preamp ก็จัดกันเลยนะครับผม DIY สายทานซาวใน TikTok นะครับ 1,125 บาท New Professional Audio preamp แยกซับอิสระครับผม
ความหลังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใจ
ถูกใจโดนใจแน่นอนครับผมเพื่อนๆครับผม preamp ครับ
ใจอ่อนล้าท้องฟ้าไม่สดใส มองไปไร้ซึ่งทิศทางมีเพียงฝันและเพียงความหวัง ที่ยังไกล ในบางครั้งเมื่ออาจจะจนถึงกับคำ
ก็ขอขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่เข้าไปสั่งซื้อครับผมสินค้ากับ ทางร้านผมเลยครับผม DIY สายทานซาวขอบคุณมากๆนะครับผมเพื่อนๆให้การอุปการะนะครับผมการสั่งซื้อนะครับผม1ปีที่ผ่านมาขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เคยสั่งซื้อนะฮะกับทางร้านก็จะได้โค้ดส่วนลดมากๆเลยนะครับผมบอกเลยครับผมโค้ดส่วนมากลดมากๆเลยนะครับผมนะ DIY สายทานซาวใน TikTok นะฮะเพื่อนๆครับผมถูกใจโดนใจแน่นอนครับ
แม้คำว่ารักยังกัดกินใจอีกนานเท่าไรเธอต้องไปให้ถึงไปไปจนเป็นชีวิตออกเดิน
<laughs>
กำลังใจที่พอประจักษ์ ที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลาไม่อาจฉุดรั้งใคร ไว้
สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ต้องการประกอบก็เข้าไปชมได้นะครับผมนะในการประกอบในการแนะนำครับผมอุปกรณ์อะไรแต่ละชนิดนะฮะที่ ในช่องเลยนะครับผม DIY สายทานซาว YouTube นะฮะนั้นก็ นี่แหละครับผมนะเข้าไปชมได้ครับผมนะด้านในครับผมก็อาจจะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับผมนะต่อเติมให้เพื่อนๆได้เพิ่มพูนประสบการณ์นิดหน่อยครับผมนะเพื่อนๆครับผมนะสำหรับ PM ก็เข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่ยาวนานนะ เพราะว่าการปรับนะฮะการเล่นหรือการฟังก็ แล้วแต่เราชอบเลยครับผม PM ครับผมนะเพื่อนๆครับผมเนี่ย low ครับผม sub mid low เสียงกลางเสียงแหลมก็แล้วแต่เราแต่งเลยครับผมนะด้านหลังก็ มี sub out บุ้มบุ้มปรับความถี่ อิสระเลยครับผมความถี่ซ้ายขวาอิสระเลยนะครับผมเพื่อนๆครับผมด้านหลังครับผม sub out ครับผม คร่าวๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงคงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเพื่อนๆครับ คอยดูต่อไปอย่าลืมนะครับผมกดติดตามครับผมคลิปหน้าผมจะแนะนำสิ่งไหนก็ คอยรับชมรับฟังเช่นเคยนะครับผมเพื่อนๆครับผม DIY สายฐานสาวครับผมคลิปนี้นำเสนอ PM New Professional Audio นะครับผมสวัสดีครับผมจบลงไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมที่รับชมครับ